โอเค เรามานั่งทำอะไรกันเนี่ย
โอ้วันนี้เราก็มานั่งรอรถไฟค่ะรถไฟเพราะว่าแบบว่าเรามาเร็วเกินไปอ่ะ คือ ที่จริงอ่ะมันมี ที่จริงมันมีสองเที่ยวใช่ไหมคะก็คือเที่ยว7 โมงเช้ากับบ่ายสอง
อ่า
แล้วทีนี้ เราอะมาตอนเที่ยงเพราะว่าคิดว่าเขาจะเปิดไงคะเหมือนปกติ
มันต้องนั่งข้างใน
รถไฟปกติอะเขาจะมีให้นั่งข้างในนั่งในห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยเหมือนเขาแบบว่าโกยกลัวโควิดกันอยู่เขาก็เลยให้เราแบบนั่งรอข้างนอกไปถ้าถึงเวลาแล้วแบบค่อยเรียกเข้าไป
อืม อืม ใช่เหลืออีกบ่ายครึ่งอ่ะเหลืออีกชั่วโมงครึ่งอ่ะ
ถ้าเกิดเปิดเดี๋ยวไปเชื่อในเน็ตมากนะคะตอนแรกก็ดูตามในเน็ตว่าแบบเออมีมาสามเที่ยวก็มีรอบ7 โมงเช้าบ่ายสองอะไรหกโมงเย็น
แน่ใจว่าดูมา <laughs> กูดูมาทั้งนั้นอ่ะ เรื่องแรกคือกูดูให้มึงทั้งนั้นแหละ
ดู ดูก่อนเข้า ดูก่อนเข้า20 นาที
ไอ้พวกนี้
ดูก่อนเข้า20 นาทีค่ะสรุปเออ
เออเออ อืม
ก็ ตอนแรกก็คือตอนแรกถ้าเกิดเราก็ดูตามนั้นเราก็เชื่อว่าแบบเออมีสามเที่ยวแต่เรามาถามคนที่แบบรถตู้ไงคะเขาเหมือนคนพื้นที่อย่างเงี้ยเขาก็บอกว่ามีที่จริงมันมีแค่สองเที่ยวนะก็มีแค่รอบ7
อืม อืม
โมงเช้ากับบ่ายสองถ้าเกิดใครมาก็เตรียมตัวกันได้นะคะมีสองรอบอย่าตกเที่ยวนะแล้วก็รถไฟมันเป็นรถไฟความเร็วสูง
อืม
ก็คือจะต้องมาแบบให้ทันเวลา มันไม่ใช่เหมือนประเทศไทยที่แบบว่ารถมันแบบโอ้มีเลทนะมีนาน อันเนี้ยคือเขาตรงเวลาแล้วก็เป็นรถไฟเร็วด้วย
อืม
ไปแล้วเป็นเลย ถ้าเกิดรอก็คือพลาดใบสองทีก็คือแบบ วันถัดไปเลยไม่ต้องอันนั้นแล้ว แต่คือเราต้องแบบว่าทำเวลาด้วย เพราะว่าเราได้มีการแบบ จองโรงแรมไว้แล้ว ถ้าเกิดเราไม่ได้ไปมันก็เสียเที่ยว
อ่าเนาะก็เตรียมตัวดูด้วยนะคะดูมาด้วยต้องดูมันนิดนึงนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่งั้นเราจะมานั่งรอแบบนี้ให้ดูสภาพการนั่งรอ
ก็ต้องแบบว่า ดูเส้นทางอะไรด้วย ใช่
<laughs> โอเค แล้วเจอกัน
บ๊ายบายค่ะเจอกัน
บนรถไฟ
เดี๋ยวใช่บนรถไฟ